อยู่ๆดีก็เอากระดาษปากกามา น่าจะโปรเฟสเซอร์แน่เลย มาแรงกันนะ
ใช่เตียงคู่แล้วก็
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบวันนี้นะ
อ่า dua nasi
ชาดำร้อนสี่แก้ว
โอเคอยู่
ครับ แล้วก็มีชาดำเย็นหนึ่งแก้ว
อ่าใช่ใช่ Cuma ni minat dia
แล้วก็ช้อนที่อยู่ใน
Cuma dia dah sampai
ชาดำร้อน มี สาม
betul banyak.
โอ้โหมันada
อ่าในนี้ไม่มี
So กับเป็นเรียน
อ่า ถามว่า
แล้วก็
ช้อนอยู่ไหน แล้วก็น้ำตาลทรายที่อยู่ในน้ำชาดำมีกี่เม็ด
Lagu mana?
อ่าจงตอบให้ถูกครับ ช้อนอยู่ไหนครับ
ช้อนช้อนอยู่ที่ไหน
อืม ลุง
อืม
ช้อนอยู่ที่ไหนแล้วก็น้ำตาลทรายมีกี่เม็ด
เดี๋ยวต้องหาสูตรก่อน อ่าต้องใช้ สูตรไหน
อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อง
อัน
มันเป็น
ใช้สูตรไหนอ่ะ
นี้ ห้าแก้วเลย
อ่าห้าแก้ว
ห้าแก้วนี่หารห้า
แสดงว่า n แสดงว่า n ลบสาม หนึ่งไม่มีอ๋อ
โอ้ยลบหนึ่งนะ แล้วก็
ต้องต้องมาหารด้วยหนึ่งเพราะว่าช้อนไม่มีหนึ่ง
ไม่มีช้อนสามแล้วก็มีหลอดหนึ่งอ่า
อ่า แล้วตรงนี้อ่าตรงนี้ที่หายก็คือค่าของ n ใช่ไหม
อ่าดอกมุง
<laughs> แล้วก็ช่วยช่วยกันคิดหน่อยว่าสูตรออกมายังไง
Nanti klik dalam ni.
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
Ah, terus.
เดี๋ยว
ติดตามเดี๋ยวใครติดตามนะ
เดี๋ยวเฉลยให้ถ่ายหน่อย ช้อนอยู่นี่ครับ <laughs> จะกลับไปใช้ที่โรงแรม
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ และ กดไลค์ กดแชร์เพจพวกเราอยู่นี่ด้วยนะคะ